ณ เมืองเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยหุ่นยนต์น่ารัก ชื่อว่าเมืองกลไกหรรษา มีหุ่นยนต์น้อยตัวหนึ่ง ชื่อจิ๋ว จิ๋วเป็นหุ่นยนต์ตัวเล็กสีฟ้า มีดวงตากลมโต และมีหัวใจที่เต็มไปด้วยความฝัน จิ๋วฝันอยากจะบิน อยากจะโบยบินไปบนท้องฟ้าสีคราม เหมือนนกน้อยที่เขาเคยเห็น แต่จิ๋วเป็นหุ่นยนต์ ไม่มีปีก ไม่มีทางที่จะบินได้ จิ๋วเศร้ามาก เขาเดินคอตกไปนั่งใต้ต้นไม้ใหญ่ในสวนสาธารณะ จู่ๆ สายตาของจิ๋วก็เหลือบไปเห็นเศษกระดาษสีต่างๆ ที่เด็กๆทิ้งไว้ เอ๊ะ กระดาษนี่น่าสนใจ จิ๋วคิดในใจ เขาเก็บกระดาษเหล่านั้นมา แล้วเริ่มลงมือประดิษฐ์ เขาพับกระดาษ ตัดกระดาษ ติดกาวอย่างตั้งใจ จนในที่สุด ปีกกระดาษคู่สวยก็ปรากฏตรงหน้า จิ๋วดีใจมาก รีบนำปีกกระดาษไปติดกับตัวของเขา เขาวิ่งไปที่เนินเขาสูง แล้วกระโดดสุดแรงเกิด วู้ฮู้ ฉันจะบินแล้ว แต่ปีกกระดาษของจิ๋วไม่แข็งแรงพอ มันฉีกขาดกลางอากาศ จิ๋วร่วงลงมากระแทกพื้นเบาๆ โชคดีที่ไม่เป็นอะไรมาก จิ๋วเสียใจมาก ปีกกระดาษที่เขาทำพังหมดแล้ว ความฝันที่จะบินได้ดูเหมือนจะไกลเกินเอื้อม จิ๋วนั่งร้องไห้ ทันใดนั้นเองมีเสียงทุ้มนุ่มดังขึ้น เป็นอะไรไปจ๊ะหุ่นยนต์น้อย จิ๋วเงยหน้าขึ้นมอง เห็นหุ่นยนต์คุณลุงตัวใหญ่ใจดี ยิ้มให้เขาอยู่ ผม ผมอยากบินครับคุณลุง แต่ผมทำปีกกระดาษแล้วมันพังหมดเลย จิ๋วสะอื้น คุณลุงยิ้มให้จิ๋วอย่างอ่อนโยน การบินไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกนะ ต้องใช้ความพยายามและความอดทน ถ้าปีกกระดาษไม่แข็งแรงพอ ก็ต้องหาวัสดุอื่นที่แข็งแรงกว่าสิ จิ๋วเงยหน้ามองคุณลุงด้วยความสงสัย วัสดุอื่น คุณลุงพยักหน้า ลองมองรอบๆตัวสิ จิ๋วอาจจะเจอวัสดุที่เหมาะสมก็ได้ จิ๋วเริ่มมองไปรอบๆตัว เขาเห็นกิ่งไม้เล็กๆ ที่หล่นอยู่บนพื้น เขาเห็นใบไม้แห้ง เขาเห็นเศษผ้าที่เด็กๆทิ้งไว้ จิ๋วเริ่มคิด ผมเข้าใจแล้วครับคุณลุง จิ๋วร้องออกมาด้วยความตื่นเต้น ผมจะลองใช้กิ่งไม้กับผ้ามาทำปีกดูครับ จิ๋วเริ่มลงมืออีกครั้ง เขาใช้กิ่งไม้มาทำเป็นโครงปีก แล้วใช้ผ้ามาเย็บติดกับโครง เขาทำอย่างระมัดระวังและตั้งใจมากกว่าเดิม ในที่สุด ปีกที่แข็งแรงกว่าเดิมก็สำเร็จ จิ๋วรีบนำปีกใหม่ไปติดกับตัว แล้ววิ่งไปที่เนินเขาสูงอีกครั้ง ครั้งนี้จิ๋วสูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วกระโดดสุดแรงเกิด ปีกที่ทำจากกิ่งไม้และผ้าแข็งแรงกว่าเดิม มันพาจิ๋วขึ้นไปบนอากาศได้จริงๆ จิ๋วบินได้ เขาบินได้แล้ว จิ๋วหัวเราะอย่างมีความสุข เขาโบยบินไปบนท้องฟ้าสีคราม มองเห็นเมืองกลไกหรรษาจากมุมสูง จิ๋วบินไปรอบๆเมือง เขาบินไปทักทายนกน้อย เขาบินไปชมดอกไม้สวยงาม เขามีความสุขมาก เขาได้ทำตามความฝันของเขาแล้ว จิ๋วรู้ว่าการจะทำตามความฝันนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องมีความพยายาม ความอดทน และต้องไม่ยอมแพ้ ถึงแม้จะล้มเหลวหลายครั้ง แต่ถ้าเราตั้งใจจริง เราจะสามารถทำได้สำเร็จ เหมือนกับที่เขาทำปีกบินได้ในวันนี้ จากวันนั้น จิ๋วก็กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับหุ่นยนต์ตัวอื่น ๆ ในเมืองกลไกหรรษา ทุกคนเริ่มทำตามความฝันของตัวเอง และไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใด ๆ เพราะจิ๋วหุ่นยนต์น้อยผู้สร้างปีกกระดาษ ได้สอนให้พวกเขารู้ว่า ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ถ้าเรามีความฝันและตั้งใจจริง